สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ โอ้ฝนตกหนักมากนะคะนี่ ก็มีพัสดุส่งมาจาก กรุงเทพนะคะ คุณป้าจิตนะคะ ส่งพัสดุมาให้น้องแก้มบุ๋มกับน้องปามี่นะคะ และครอบครัวช้างนะคะ น้องแก้มบุ๋มบอกว่าแกะเลยแกะเลยแม่บอกว่าให้ฝนหยุดตกก่อนก็ไม่ยอมนะคะนี่ อ้าวนักเรียนสวัสดีสวัสดีหรือยังคะนี่
สวัสดีค่ะ
โอ้เด็กๆตื่นเต้นมากเลยนะคะตัดเลยค่ะตัดเลยค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นพลายโค้กกับพังพรทิพย์นะคะ
ไอ้คุณจังคนไอ้
เออดูพลายโค้ก น้ำไหลเข้าในโรงเลี้ยงช้างแล้วนี่ ฝนตกหนักมากนะคะนี่ เรามาลุ้นกันว่าข้างในมีอะไรนะคะ ดูฝนตกหนักมาก โอ้ ได้หรือยังได้หรือยัง โอ้ฝนสาดด้วย มาระวังมือนะคะ น้องปามี่ระวังมือด้วย โอ้มีการพลิก <laughs> น้องแก้มบุ๋มอยากได้อะไร
อยากได้ตุ๊กตาแล้วก็ชุด
โอ้อยากได้ตุ๊กตาแล้วก็ชุดเอามาทำไมตุ๊กตาโอ้ ก็ขอบคุณนะคะพัสดุสำหรับ แม่ FC ใจดีนะคะ ที่เอ็นดูครอบครัวของเรานะคะ ฝนตกหนักมาก อ่ะได้ยัง ได้ยังนุ่นแกะนุ่นได้ยังอีกฝั่งหนึ่งได้หรือยัง
เอ้า
โอ้ฝนสาดฝนสาด บอกว่าอย่าพึ่งแกะก็ไม่ยอมน้องแก้มบุ๋มดูพายโค้กเล่นน้ำแล้วนุ่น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  นุ่นวันนี้พายโค้กทำลูกวอลเล่แตกลูกนึงนะคะเหยียบ แรงไปหน่อยพายโค้ก อ่ะน้องแก้มบุ๋มได้แล้วโอเค
1 2 3
โอ้ <laughs> ยกล้อ อึ๊บ ติดโอ้ย ติดติดติด มีอะไรเอ่ย
หมูยอง
ไหนไหนดูดูดู ดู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 
อะไรอ่ะ
โอ้อันนี้กระปุกปลาร้าลูกปลาร้าปลาร้าปลาร้า
เย้ได้หมูยอง
โอ้ ได้หมูหยอง น้องปั๊มมี่ดีใจใหญ่เลยดู
ปฏิทิน
เด็กๆโอ้ปฏิทินด้วย โอ
มีเป็นขนม้เนี่ย
ไป
ที่ชอบกินหนังมีหมูยองแล้วมีเขาอ่ะ
อะไรโอ้ โอ้เสื้อแก้มบุ๋ม โอ้ไหนดูสิ ไหน โอ้โน
โลตัส
โอ้ อันนี้ใส่ได้ไหมนี่ไหนด้วยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง <laughs> ให้พี่ปั๊มมี่ตัวหนึ่งไหนพี่ปั๊มมี่ดูสิ โอ้ รูปช้างนะคะรูปช้างไหนน้องแก้มบุ๋มหันมานี่สิ ไหน โอ้ น่ารักน่ารัก โอ้
ตัวตัน
ถั่วตัด มีอะไรบ้างโอ้ขนมอร่อยมากอันนี้ชอบไหมน้องแก้มบุ๋มชอบไหมโอ้
ขนม
ขอบพระคุณนะคะ โอ้น้องปามี่หมูหยองสนใจมากโอ้โหเราขอบคุณแม่ FC ก่อนลูกเอาของไว้ในกล่องก่อนค่ะ เดี๋ยวเอาของไว้ในกล่องก่อนค่ะ อันนี้ปลาร้าปลาร้าของแซ่บของนัว ขอบคุณแม่ๆขอบคุณ FC นะคะที่เอ็นดูครอบครัวของเรานะคะ ก็ขอให้ท่านมีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทอง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขอบพระคุณค่ะ โอ้ยน้องแก้มบุ๋มมาสวยมาก โอ้ โอ้ดีใจดีใจโอ้ดีใจ
ได้ขึ้นแล้ว
โอ้ได้เสื้อแล้วเดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะเดี๋ยวใส่ให้ดู โอ้ สวยงามนะคะสวยทั้งพี่ทั้งน้องเลยเสื้อก็สวยโอ้มีธงชาติด้วยนะคะนี่ น้องแก้มบุ๋มเสื้อเล็กไปหน่อยแต่ก็ใส่ได้นะคะสวยไหมลูกสวยไหมชอบไหมนี่ น้องแก้มบุ๋มชอบไหม โอ้ สวยมากเลยนะคะช้างไทยแลนด์โอ้ นี่โอ้น้องแก้มบุ๋มบอกว่าแม่หนูขอใส่เลยนะใส่เลยใส่เลยเขาว่า โอ้ สวยสวยเอาใส่เสื้อนี้เลย ขอบคุณค่ะ โอ้ ขอบคุณป้าจิตลูกขอบคุณป้าจิตหน่อยเร็ว
ขอบคุณป้าจิตนะคะ ที่ส่ง ของรางวัลให้กับพี่ปามี่แล้วก็น้องแก้มบุ๋ม
น้องแก้มบุ๋มก็จะช่วยพ่อทำงาน
กับแม่
เยอะ น้องแก้มบุ๋มก็น้องแก้มบุ๋มกับพี่ปามี่ก็จะเป็นเด็กดีต่อไปนะคะขอบพระคุณนะคะดูโอ้ยน้องแก้มบุ๋มโชว์เสื้อให้พังพรทิพย์กับพายโคกดูนะคะดู เขาไม่สนใจเลย ไหนลูกบอลลูกบอลแรกเก็บมาไหมลูกไหนอยู่ไหน นี่ฝีมือพายโคกนะคะนี่ บอกให้เตะฟุตบอลไปเหยียบลูกบอลแตกเลย <laughs> นี่ฝีมือไอ้ก้านยาวนะคะฝีมือก้านยาวแตกเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งลูก ทำยังไงดีทำยังไงดี
สีขาวเหรอ
สีขาวยังอยู่ค่ะนุ่น อยู่นู่นค่ะ
โอ้ ยก็ยังชั่ว
โอ้ก็ยังชั่วน้องแก้มบุ๋มว่าฝนตกเย็นสบาย โอ้ดูพรทิพย์ตุ้ยนุ้ยเลย วันนี้ควานออสก็ไปตัดกิ่งถอนนะคะต้นถอนมาให้กับช้างนะคะดู ฝนตกหนักมากนะคะวันนี้ ฝนตกแบบนี้ก็ดีนะคะทำให้หญ้า ที่กำลังแห้งจะได้ฟื้นตัวขึ้นนะคะ ขอแค่ฝนนะคะไม่ขอลม ก็เห็นใจจะเห็นใจที่ภาคเหนือนะคะที่เจอลมพายุลูกเห็บตกนะคะก็ สู้ๆกันไปสู้ๆกันต่อไปนะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอนะคะ ก็ขอบคุณคะแนน FC นะคะที่ส่งมาให้นะคะ ขอบคุณ FC หนองบัวลำพูนนะคะคุณพักวรรณนาตาลีนะคะ ส่งคะแนนมาให้กับพรทิพย์ทำโรงเลี้ยงช้าง 1,000 คะแนนนะคะแล้วก็ส่งมอบให้กับ พลายสมชายหรือพลายคำดีนะคะ 1,000 คะแนนต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่าน ช่วยสมทบทุนโรงเลี้ยงช้างให้กับพังพรทิพย์นะคะก็ขอให้ท่านมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะขอให้บริวารคชสารนี้คุ้มครองทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณจากใจ ครอบครัวของ ควานช้างนะคะแล้วก็คะแนนทั้งหมดที่เรา รวมมาตั้งแต่เปิดโครงการทำบ้านให้กับพังพรทิพย์นะคะรวมทั้งสิ้นมี 53,148 คะแนนนะคะจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ยังขาดคะแนนอีกเยอะนะคะเหลือประมาณอีก 100,000 คะแนนนะคะที่เราตั้ง ไว้นะคะว่าจะทำให้กับพังพรทิพย์แล้วก็ทำตอหม้อให้กับช้างที่เอาไว้ตกมันนะคะ ก็ยังขาดคะแนนอีกเยอะนะคะก็ตอนนี้ก็รับเปิดคะแนนอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ แม่ควานก็ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะที่ส่งคะแนนมาให้กับทางเรานะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะขอบพระคุณจากใจจริงจากชาวช้างนะคะของครอบครัวช้างนะคะ เดี๋ยวพรทิพย์กับลูกเขาก็จะได้อยู่ด้วยกันนะคะเพราะว่า พรทิพย์นี้พิการทางสายตานะคะ พอทางควานก็ต้องดูแลเป็น
ยังพิเศษ
พิเศษหน่อยนะคะ ควานต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าพรทิพย์นี้พิการทางสายตาแล้วก็เคยมีลูกแล้วเชือกหนึ่งแล้วก็ไม่ยอมให้ลูกกินนมนะคะทางเราก็ เลยจะต้องให้อยู่ในความดูแลของควานโอ๊ตเป็นอย่างดีนะคะอ้าวแล้วจะพากันไปยืนตากฝนทำไมคะ ได้เสื้อสวยจังเลย แบ่งให้แม่ใส่หน่อยวะสักตัวหนึ่งหนึ่งโอ้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม น้องแก้มบุ๋มสวยมาก น้องแก้มบุ๋มใส่เสื้อนี้แล้วดูแล้วเหมือนอ้วนขึ้นมากเลยนะคะดู เสื้อสวยมากเสื้อสวยมากแม่ FC บอกว่ากลัวน้องแก้มบุ๋มจะใส่ไม่ได้นะคะใส่ได้พอดีเลยนะคะนี่ เอาเข้ามาในร่มลูกเข้ามาในร่มเข้ามา เข้ามาค่ะ เข้ามาค่ะเข้ามาค่ะโอ้ ได้ feel บรรยากาศมาก วันที่ 12 เป็นงานบวชของคุณเสือนะคะทางเราก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าทางเราจะได้นำช้างไปร่วมงานหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามดูนะคะ ก็ ฝากโครงการสร้างบ้านให้กับพังพรทิพย์ด้วยนะคะ ว่าจะ ทำตั้งเสาเดือนมีนาคมนะคะ ก็ตอนนี้ยังเปิดรับคะแนนอยู่นะคะตอนนี้ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ FC หลายๆท่านส่งมอบมาให้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับช่องของเราด้วยนะคะหนึ่งกำลังใจก็ หนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังใจนะคะสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะติดตามกันคลิปหน้านะคะน้องแก้มบุ๋มไปสวัสดีก่อนนะ สวัสดีค่ะ